สวัสดีครับ ช่องณสารพัดคลิป วันนี้เรามีวิธีการแชร์ไฟล์วิดีโอ ไฟล์รูปภาพ ไฟล์ดนตรี ไฟล์เพลงต่างๆครับ ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ครับ โดยไม่ต้องใช้เน็ตเลย ด้วยวิธีการดังต่อไปนี้ครับ ก่อนอื่นก็เข้า การตั้งค่าครับ ต้องมีโทรศัพท์ 2 เครื่องนะครับ เข้าการตั้งค่าทั้ง 2 เครื่องเลย แล้วก็เลื่อนไปที่คำว่าบลูทูธครับ แต่ว่าบลูทูธ
หยังแต่ว่าหยัง มันว่าหยัง
เครื่องที่ 2ก็แต่ว่าบลูทูธครับ
มันหยังล่ะ
เครื่องแรกจะเขียนชื่ออุปกรณ์คือ Redmi 3 แล้วก็ถามว่าเปิดบลูทูธครับ เปิดเป็นสีฟ้า ส่วนเครื่องที่ 2 ชื่ออุปกรณ์คือ Redmi ธรรมดาครับ ก็เปิดครับ เลื่อนไปเป็นสีฟ้า เปิดบลูทูธครับ แล้วเราต้องการส่งไฟล์เพลง ไฟล์ดนตรี ไฟล์วิดีโอ ก็สามารถส่งได้ครับ โดยการจับคู่ครับ แตะคำว่า Redmi ครับ เป็นการค้นหา Redmi เครื่องแรกเป็น Redmi 3 ครับ เครื่องที่ 2 ก็เป็น Redmi ธรรมดา ขึ้นมาแล้วครับ จับคู่กับ Redmi ไหม รหัสการจับคู่บลูทูธ 350402 ทั้งสองเครื่องครับจะขึ้นเหมือนกัน เครื่องแรกก็แตะคำว่าจับคู่ครับ เครื่องที่ 2 ก็แตะว่าจับคู่ครับ เมื่อทำการจับคู่เสร็จเรียบร้อยครับ ขึ้นประมาณนี้ครับ แล้วเราก็แตะออกมาครับ เครื่องแรกจะเป็นการส่งครับ เราจะส่งรูปภาพครับ ส่งรูปภาพ พร้อมวิดีโอนะครับ เอารูปภาพนี้แล้วกันครับ ส่งรูปภาพ แล้วส่งวิดีโอ รวมถึงส่งเพลงไปพร้อมกันครับ เอาเพลงนี้ครับ แล้วแตะคำว่าส่งครับ ข้างล่างครับ ข้างล่างมุมซ้าย แตะคำว่าส่ง แล้วขึ้นมาประมาณนี้ครับ ส่งไปที่ไหนครับ เขาจะระบุไว้ แล้วก็ส่งไปที่คำว่าบลูทูธครับ ข้างล่างแถวที่ 2 ครับ ตัวแรก แล้วอุปกรณ์โทรศัพท์จะบอกว่าเลือกอุปกรณ์บลูทูธ แล้วก็จะส่งไปที่ Redmi ครับคำว่า Redmi เครื่องที่ 2 ชื่อว่า Redmi แตะคำว่า Redmi ครับ กำลังส่งไฟล์ครับ เครื่องที่ 2 ก็จะระบุว่ายอมรับไฟล์ที่เข้ามาใหม่ไหม จาก Redmi 3 ขนาด 3.85 เมกะบิต ปฏิเสธหรือว่ายอมรับแตะคำว่ายอมรับครับ ไฟล์จะถูกส่งมาแล้วครับ จะถูกส่งยังไงมาดูกันครับ ลูด ข้างบนลงมาครับ ครับกำลังส่งครับ ทั้งสองเครื่องเลยครับ กำลังส่งครับกำลังบลูทูธ ส่งมา ตอนนี้ก็ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับ อันนี้เป็น คล้ายๆว่า คิดว่าเป็น ไฟล์ของ ภาพครับ อันนี้ การแชร์บลูทูธสำเร็จแล้วครับ1รายการ ไม่มีการล้มเหลวครับ รอไฟล์ที่2ครับ แต่ดูครับ ครั้งแรกแต่ดูอ๋อครับเป็นเพลงครับ ส่งมาเป็นเพลงครับ เราต้องการส่งอีกครั้งครับ ส่งเป็นวิดีโอสั้นครับ แต่เข้าไปวิดีโอสั้น ตอนนี้เข้า แต่เข้าวิดีโอสั้นครับ แล้วก็ แต่คำว่าส่งข้างล่างครับมุมซ้ายครับ ส่งไปที่บลูทูธครับ อันนี้ต้องส่งทีละอันนะครับแล้วก็แตะคำว่าส่งไปยังเครื่อง Redmi ทำ ส่งมาแล้ว แล้วก็ เครื่องที่2ถามว่ายอมรับไฟล์ที่เข้ามาใหม่ไหม จาก Redmi 3 แต่ว่ายอมรับครับ ไฟล์กำลังถูกส่งมาครับ มาดูครับข้างบนครับ ตอนนี้ได้ 0% ครับ กำลังส่งมาครับ 1% แล้ว ในการส่งวิดีโอ โดยการใช้บลูทูธครับ จะใช้ระยะเวลานานกว่าการส่ง เพลงหรือว่าส่งรูปภาพครับ เพราะว่าไฟล์ของวิดีโอ จะมี ขนาดใหญ่ มากกว่าไฟล์ของรูปภาพหรือว่า ดนตรีหรือว่าเพลงครับ ต้องใช้ระยะเวลานานพอสมควรครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 4% นะครับ อันนี้เราไม่ต้องใช้เน็ตเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เน็ตเลย แตะ เน็ตออกก่อนครับ ลองดูครับ แตะ Wi-Fi ออกเครื่องที่2นี่ครับ ส่งมาเหมือนเดิมครับ ในการบลูทูธเครื่องนั้น ต้องใช้ระยะ รัศมีไม่เกิน 10 เมตรนะครับ ในแต่ละเครื่องต้องอยู่ อย่างน้อย ไม่เกิน 10 เมตรครับไม่เกิน 10 เมตรครับเพราะว่ารัศมีของฮอตสปอตนั้น คลื่นจะสามารถส่งได้ ไม่เกิน 10 เมตรครับถ้าเกิน 10 เมตรแล้ว เครื่องบลูทูธหรือว่าสัญญาณจะถูกตัดครับ อันนี้ก็บลูทูธได้ถึง 10% นะครับ 11% แล้วในการส่ง คลิปวิดีโอ สั้นๆใช้ระยะเวลา ของคลิปนั้นประมาณ59 วินาทีนะครับ คลิปที่เราส่งนี้59 วินาทีเท่านั้นแต่ ระยะเวลาในการส่ง จะใช้ระยะเวลานานพอสมควรครับ เพราะว่าเป็นระบบ Full HD ครับ 1080p ความละเอียดคมชัดสูงครับ และการส่งก็ใช้ขนาดไฟล์ที่ใหญ่ การบลูทูธก็จะส่งช้าครับ ไม่เหมือนแอปต่างๆครับเช่นแอป ShareMe แอป ShareIt ก็สามารถส่งได้เร็ว บลูทูธไม่ต้องใช้ Wi-Fi ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตก็สามารถส่งได้ครับ เอาเป็นว่าเรามาดูครับ แล้วเราจะมาส่งภาพไปดูครับ แตะภาพวิดีโอครับ ไม่ใช่นะครับ แตะภาพธรรมดา แล้วก็แตะคำว่าส่งมุมล่างซ้ายครับ ส่งไปที่บลูทูธครับ แตะบลูทูธแล้วก็เลือก Redmi เป็นชื่อเครื่องโทรศัพท์เครื่องที่2ของเราครับ ในการจัดส่ง ส่งไปที่ Redmi แล้ว ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็รอส่งครับ ถ้าวิดีโอส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ภาพก็จะส่งมาตามลำดับเป็นลำดับ2ครับ ประมาณนี้นะครับ ทบทวนอีกครั้งครับ ในการบลูทูธหรือว่าส่งไฟล์บลูทูธไปยังเครื่องหนึ่ง ไปยังอีกเครื่องหนึ่ง ก็คือส่งเครื่องไว้ส่งไฟล์จากเครื่องแรกเครื่องที่1ไปยังเครื่องที่2โดยไม่ต้องใช้เน็ตโดยการใช้บลูทูธนั้น ต้องจับคู่กันก่อนครับ ตามที่เราแนะนำไว้ข้างต้นนั้นสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเราแนะนำประมาณนี้ครับ แนะนำยาวไปก็เพื่อนๆอาจจะเบื่อครับ เราก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ ถ้าใครสงสัยเรื่องเกี่ยวกับการส่งไฟล์ ส่งวิดีโอ ส่งภาพ ส่งดนตรี ส่งเพลง ผ่านบลูทูธโดยไม่ต้องใช้เน็ต ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้ครับ เรายินดีตอบให้ทุกคำถามครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมช่องณสารพัดคลิป โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ